คุณครูที่นี่เป็นแบบไปกลับใช่ไหมแล้วนักเรียนก็ไปกลับ
อยู่บ้านพักครับเนี่ยเป็นแนวบ้านพักด้านหลังครับ
อ๋อคุณครูพักที่นี่
ก็จะกลับประมาณช่วงวันหยุดวันศุกร์นะครับ
ทุกคนคุณครูที่นี่ทุ่มเทมากเลยนะคุณครูบอกว่าคุณครูที่นี่จะไม่ได้เป็นระบบไปเช้าเย็นกลับทุกวันนะเขาจะมีที่พักอยู่ที่นี่เลยก็อาจจะได้กลับบ้านแค่อาทิตย์ละ1 ครั้ง แล้วก็มีการซักซ้อม
ครับ
แผน กันทุกอาทิตย์ว่าสมมติเกิดอะไรขึ้นเด็กชั้นไหนไปที่ไหนครูคนไหนคุมตรงไหนนะจ๊ะ ปลอดภัย
ครับปลอดภัยแน่นอนครับ
ฉะนั้นแล้วปลอดภัยแน่นอน
ครับ
นี่จากลานโล่งๆตะกี้นี้นะ แต่หนูไม่รบกวนเวลาคุณครูเดี๋ยวให้เขาตั้ง ไปกันต่อก่อน โอ้โอ อ่ะ ทุกคน
ท่านนี้ก็เป็นกรรมการประธาน
เรา
ประธานกรรมการศึกษาครับ
กรรมการสถานศึกษา
อ๋อท่านนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่
อันนี้เป็นประธานกรรมการสถานศึกษาเฉพาะโรงเรียนนี้หรือว่าทั้ง
เฉพาะโรงเรียนนี้ครับ
เฉพาะโรงเรียนนี้สวัสดีค่ะมาคุมดูด้วยตัวเองเลย
ครับผม
ดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
ที่วันนี้มา
ยินดีด้วยกับลูกๆหลานๆผู้ปกครองและก็ชุมชน ที่ มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆจะได้ไม่ต้องไปแย่งน้องๆอนุบาลเขาเล่น
อันนี้จะเป็นของชั้น
ของชั้นช่วงชั้นที่1ระดับชั้นป.1
อ๋อ
2 3
นี่นะทุกคน ประธานกรรมโรงเรียนเนี้ยถือว่าดีมากนะมาวันนี้เราได้เจอทั้งประธานกรรมการสถานศึกษาเจอผู้ใหญ่บ้าน
ก็ชุมชนก็เข้ามาตลอดครับมีส่วนช่วยเหลือโรงเรียนตลอด
เจอคุณครู นี่เรียกว่าชุมชนเข้มแข็งนะคะ ชุมชนเข้มแข็งมากเราแค่มาเติมในสิ่งที่เขาขาดให้มัน เต็มขึ้นให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ นี่ ยังไงต้องฝาก คุณครูท่านผู้ใหญ่แล้วก็ท่านประธานดูแลรักษา
ครับ
ให้เด็กๆต่อด้วยนะคะ
ได้ครับได้
นี่ทุกคนเรามาดู
ยังไงก็ค่อยปรับไปถ้าพื้นไม่อย่างนี้เลยค่อยเรียบค่อยอะไรตอนนี้ให้มันวางไว้ก่อนแต่ยังไงอนาคตอาจจะ
ค่ะ เด็กๆแอบมาดูเด็กๆแอบมาดู
เทปูนหรือเปล่าก็ไม่รู้คอยดูให้มันยึดให้มันแน่น ก็ว่าไป จะคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกหลานให้มากที่สุด
นี่กะมาพอดีเลยเต็มลานพอดีเลยค่ะ
สร้างมาเหมือนเขาจะรู้ว่าได้แค่นี้
เมื่อสักครู่เราได้พาไปดูหลุมหลบภัยแล้วก็บังเกอร์นะคะมันก็จะมีจุดที่เราอาจจะต้องทำใหม่มีจุดที่เราจะต้องปรับปรุงนะคะส่วนตรงเนี้ยที่เราทำแล้วเสร็จแล้วแน่นอนนะคะก็จะเป็นตัวของอาคารโรงอาหารนะคะที่เราได้ต่อเติมครอบคลุมเต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนเห็นชัดไหมคะได้ยินชัดไหมต้องบอกว่าเนี่ยในส่วนของเครื่องเล่นทั้งหมดนะคะมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้นะคะได้รับการสนับสนุนจากคุณลันนะคะ นี่ผู้นำคุ้มแข็ง แกไม่ยอมเข้าร่มเลยนะท่านประธานนะ คุมอย่างดี ตอนนี้เราเอาลงเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราต้องทำการยึดขากับพื้นก่อนนะคะ นี่ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ โรงเรียนที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเรากำลังมาติดตั้งสนามเด็กเล่นค่ะ เรากำลังมาติดตั้งสนามเด็กเล่นนะ สำหรับใครที่สอบถามว่าคุณกันจอมพลังไปไหนนะคะวันนี้คุณกันไปปฏิบัติภารกิจสำคัญนะคะ มีรับรางวัลอะไรเดี๋ยวค่อยดูติดตามในเพจกันจอมพลังช่วยสู้ค่ะอีฟก็เลยรับหน้าที่แทนมา ส่งมอบ รับหน้าที่แทนมาส่งมอบนะ อ่ะ นี่ทุกคน บอกเลยว่าที่ต้องให้เด็กๆเข้าไป พักในอาคารโรงเรียนก่อนว่าแดดแรงมากจริงๆนะคะตอนนี้นะคะในส่วนของสนามเด็กเล่นนะเราได้รับความร่วมมือนะคะจาก บริษัท SP สยามคอสโมแคร์ค่ะบริษัท SP สยามคอสโมแคร์นะคะในการที่จัดเครื่องเล่นมาให้กับ น้องๆค่ะ นี่ ทุกคนได้ยินเสียงสัญญาณชัดอยู่นะถ้าเกิดสัญญาณหายอะไรไปพูดจาไม่ชัดหรืออะไรแจ้งอีฟได้เลยค่ะแจ้งอีฟได้เลยนะ นี่ เครื่องเล่นสีสวยมากสีแบบ ขนมหวานขนมจิตขนมใจ สุดๆ ทุกคนว่าการปรับปรุงพื้นที่ประทำสนามเด็กเล่นของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ดีไหมอยากให้ไปต่อไหมจ๊ะอยากให้ไปต่อไหม อยากให้เรื่องนี้ได้ไปต่อขยายไปยังโรงเรียนอื่นๆไหมเอ่ย เรามาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณกันเนี่ยเพิ่งได้ลง ไปกรุงเทพถ้าวันนี้ไม่ติดภารกิจที่กรุงเทพจริงๆนะ แกไม่ลงจากชายแดนแน่นอนนะคะแกอยู่ที่นี่แบบ เหมือนบ้านอีกหลังนึงแล้วนะคะแกมีความเป็นห่วงเพราะทุกๆวันตามที่จะเห็นในข่าวว่ามีการยั่วยุปลุกปั่นต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้ ในฐานะเราที่เป็นผู้ช่วยเหลือเนาะเราก็อยากให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ดีอยากให้สิ่งที่เราสร้างทั้งหมดเสร็จทันการนะคะ วันนี้คุณกันไม่ได้มานะคะวันนี้คุณกันติดภารกิจรับรางวัลนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลสำคัญมากๆค่ะ ซึ่งจะบอกว่าคุณกันแค่ไม่ได้มาส่งมอบนะคะแต่คุณกันเป็นคนมา survey พื้นที่เป็นคนตัดสินใจ เป็นคนจัดหานะคะว่า จะต้องทำอะไรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครดูจากที่ไหนกันบ้างก็ เม้นบอกกันบ้างนะคะเม้นบอกกันบ้างเนาะอยากรู้ว่าดูจากที่ไหนกันบ้างอยากรู้ว่าเพจของเรามีผู้มองเห็นไปไกลแค่ไหนแล้วถามว่าการมีคนมองเห็นการมีคน สนใจเนี่ยมันสำคัญยังไงนะคะมันจะทำให้เราได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของผู้คนมากขึ้นตรงไหนที่ยังต้องการความช่วยเหลือนะคะเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือได้ค่ะนี่ ทุกคน เดี๋ยวจะเล่นโชว์เป็นคนแรกนะคะเพราะว่า ตัวเท่าเด็กอยู่ค่ะได้อยู่ค่ะเดี๋ยวจะ เรียกว่าทดสอบระบบเครื่องเล่นให้เป็นคนแรกนะคะ
อันนี้ต้องไว้ข้างหน้าค่ะ
นี่เราแอบสัมภาษณ์ที่ช่างกันดีกว่า ขออนุญาตแอบสัมภาษณ์นิดนึงค่ะอันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เครื่องเล่นเนี่ยสีทุกอันปลอดภัยต่อเด็ก
ปลอดภัยค่ะปลอดภัย
เป็
เป็นสีพ่นรถยนต์เหมือนกันค่ะ
นสีพ่นรถยนต์
ใช่ค่ะ
ที่ปลอดภัยกับเด็กแน่นอนเนี่ยทุกคน
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
confirm นะ จากผู้ติดตั้งเลยนะว่าปลอดภัยแน่นอนตอนนี้เครื่องเล่นเรามาเกินช่องเหรอ
ค่ะ ค่ะ อ๋อใช่ค่ะมันเยอะมันใหญ่ค่ะชิ้นงานมันใหญ่
มันตอนนี้เครื่องเล่นเราคือจัดมาเกินนะคะทำให้สนามไม่พออาจจะต้องมี1ชิ้นที่อยู่นอกสนามแต่ก็จะไม่ไกลกันมากแต่สามารถตั้งตรงนี้ได้ยึดได้เหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตั้งติดกันเบียดกันมันเบียดได้แต่ว่าลักษณะการเล่นของน้องใช่ค่ะจะไม่มีการไม่มีพื้นที่ให้น้องได้วิ่งรอบชิ้นงานอะไรเงี้ยค่ะ
ระยะการเล่น ค่ะ
ก็พอดีคุณครูบอกว่าติดสามารถติดข้างนอกได้ก็เลยเอาออกมาข้างนอกดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของน้องๆค่ะ
นี่ พ่อหนุ่ม เป็นไงดีใจไหม ล้อเล่นเหรอ ล้อเล่นอยู่ป่ะครับไหนอยากเล่นชิ้นไหนชี้ดิที่เล็งไว้จะเล่นนี้เหรอเดี๋ยวรอพี่เขาติดตั้งแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเล่นเลยนะ จัดไป นี่ มากดดัน ค่ะ มากดดันช่างนะแต่ตอนนี้อาจจะไม่สามารถให้น้องๆเข้าไปได้นะคะเพราะว่าความปลอดภัยของเด็กๆเป็นเรื่องสำคัญค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะน้องเขา มารอเล่นนะทุกคนเขาเล็งแล้วนะเขาบอกว่าอันนี้เดี๋ยวเขาจะเล่นแต่ว่า เดี๋ยวดิฉันทดสอบก่อนดิฉันต้องเป็นคนทดสอบก่อนนะคะว่าสามารถเล่นได้อย่างปลอดภัย เล่นได้อย่างปลอดภัย สำหรับใครแจ้งเคสนะคะไปที่เพจกันจอมพลังช่วยสู้นะคะเพจกันจอมพลังช่วยสู้บ้านฟ้านะคะไปได้เลยค่ะแจ้งเคสหลักเกณฑ์ของการแจ้งเคสนะคะถ่ายรูป ลงรายละเอียดให้ครบ ตอนเนี้ยที่เจอเยอะมากอันนี้ survey มาจากแอดมินก็คือทุกคนจะทักมาว่าสวัสดีค่ะมีเรื่องเดือดร้อนค่ะแล้วจบ มันทำให้เราไม่สามารถไปต่อได้นะคะว่าเหตุการณ์เป็นยังไงโอ้ยขอบคุณค่ะคุณแจ็คกี้ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สนามเด็กเล่นนะคะ ของเด็กๆเรา ต้องบอกว่าเรากะปริมาณผิดพลาดนะคะตอนนี้ของเล่นเรานะคะ เกินค่ะ ล้นเกินลานค่ะล้นเกินลานนะคะต้องมี1ชิ้นที่จะอยู่ข้างนอกอ่ะเดี๋ยวฉันทดสอบอันนี้ให้ก่อน นี่ทุกคน ปลอดภัยอยู่นะ ดิฉันนั่งได้ดิฉันนั่งได้ นี่ ดิฉันนั่งได้อันนี้ก็คือ
ปกติจะใช้เป็นเบาะจักรยานทั่วไปแต่ว่ามันไม่ทนแดดทนฝนก็เลยใช้เป็นเบาะเหล็กเพื่อที่ว่าจะได้คงสภาพนานๆ
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวคนเห็นเนี่ยอย่าดราม่านะปกติเขาก็ใช้เบาะรถจักรยานจริงนั่นแหละแต่ผลนี่ทุกคน มันดีมากจริงๆมันดีมากจริงๆแล้วเดี๋ยวเรามีเตรียม อย่างอื่นมาเซอร์ไพรส์ด้วยเดี๋ยว ให้ น้องในทีมไปจัดการก่อนตอนนี้ดิฉันจะต้องถือไลฟ์เองก่อนนะ สูบลม อ่ะ นี่ ทุกคนมันสีสวยมาก มันสีสวยไหมคะ
สวยครับสวย
ถูกใจ สดใส มีคนบอกว่าอาคารอนุบาลยังมีพื้นที่ว่าง แต่อาคารอนุบาลก็มีเครื่องเล่นเยอะแล้วนะคะอันนี้เราก็เป็นให้พี่โตขึ้นมานิดนึงนะคะอาจจะเดี๋ยวเดินไปเล่นกันได้เดินเล่นกันได้ไม่มีติดไว้ว่าใครห้ามเล่นนะคะ นี่ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์น้องๆกัน น้องๆเนี่ยวันที่เรามา survey สถานที่มีเด็กคนนึงเขามาบอกว่าพี่ทำอะไรคะสนามเล่นๆหรอครับคือผมอะเป็นแบบนักกีฬาตะกร้อครับผมมาได้ แชมป์เลยครับผมเป็นแชมป์จังหวัดเลยนะ วันนี้เราแอบเอาลูกตะกร้ออย่างดีลูกตะกร้ออย่างดีที่ น้องๆ request ไว้ว่าอยากได้ยี่ห้อนี้มากแต่ราคามันสูง คุณกันจอมพลังจัดให้10 ลูกเอาไปเลยเตะกันให้ เท้าพองไปเลยค่ะ แต่เรายังไม่ได้บอกเด็กนะเรายังไม่ได้บอกเด็ก เรายังไม่บอกเด็กแต่วันนี้เดี๋ยวคุยกับ ผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวกลัว FC เบื่อค่ะท่านผู้ใหญ่สยามรบกวนอีกรอบนึงค่ะยังมี FC ที่เพิ่งมา เดี๋ยวเป็นสัมภาษณ์ที่ผู้ใหญ่แทนนะคะ ชื่อปากไมค์ ท่านผู้ใหญ่นะคะอันนี้ ท่านผู้ใหญ่อยู่ตั้งแต่วันแรกที่มา survey เลยไหมคะที่มา
ครับครับ
รบกวนท่านผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยว่าโรงเรียนเนี่ยมีความ
วัน
ต้องการแล้วก็อะไรบ้าง
ครับตอนนี้โรงเรียนที่ต้องการก็ที่ท่านพอเคยประชุมมาก็จะเป็น เครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำ
ต้องปรับปรุงใหม่ครับ
ต้องปรับปรุงใหม่
แล้วก็สนามเด็กเล่นตอนนี้ก็ได้แล้วแล้วก็ปัญหาที่ว่า ตรงกันศาสตร์ตรงที่เด็กๆล้างจานเวลาทานข้าวเสร็จเวลาฝนตกก็ มันก็น้ำก็ลงมาใส่
น้ำลง
ใช่ครับเวลาแดดก็ไม่ได้ครับแต่ก็ได้หมดแล้วและตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วง ที่ว่าเหตุการณ์ตามชายแดนยังไม่ปกติใช่ไหมครับก็เลยต้องการ เสริมหลุมหลบภัยนะครับให้เด็กให้เพียงพอเพราะว่าในนักเรียนเรามีประมาณ380นะครับก็เลยต้องใช้ หลุมหลบภัยที่เยอะหน่อยนะครับแล้วก็มาตรฐานเพราะว่าเราใช้งานมานานแล้วนะครับ จึงต้องเสริมความ มั่นคงให้นะครับ แล้วก็ครับแล้วก็จะมี
ค่ะตอนนี้ก็
<laughs> เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วตอนนี้ เราก็ต้องใช้ชุมชนในการพัฒนาร่วมกันด้วยนะครับต่างๆพระพุงพระป่าเนาะแต่ที่ขาดตอนนี้ก็คือจะเป็น เสาธงนะครับ
เสาธง
ก็ใช่ครับเสาธงเพราะว่าอยากได้เสาธงที่ตอนนี้ทางชุมชนร่วมกับศิษย์เก่าร่วมกับคณะครูก็คือจะทำผ้าป่าทำโดม ให้นักเรียนเพราะว่าสมัยนี้ยุคนี้ก็คือเวลาเราหน้าฝนอย่างเงี้ยอยู่ให้ลูกหลานอยู่ตากแดดตากฝนแล้วก็กลัวเพราะว่ามันนี่ครับ
โรคไฟ
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็จัดกิจกรรมได้หลายอย่างด้วยนะครับในร่มครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณข้อมูลจาก ท่านผู้ใหญ่สยามมากๆเลยนะคะอ่ะทุกคนต้องขอโทษนะวันนี้กล้องอาจจะดูไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะพอดี มาน้อย
ลืมขอบคุณเนาะ
ลืมขอบคุณอ่ะลืมขอบคุณอ่ะลืมขอบคุณ
ครับ
โอ้มีคนบอกคุณสมใจบอกว่าผู้ใหญ่ยังหนุ่มอยู่เลย อ่ะ
ถือก็ได้เนาะ
ถือได้ค่ะ
ครับ ผมในนามของผู้นำชุมชนและก็เป็นคณะกรรมการทางศาสตร์ด้วยนะครับก็ขอบคุณ ท่านกันจอมพลังนะครับมูลนิธิกันจอมพลังสู้ๆเป็นอย่างสูงนะครับและก็ทุกท่านนะครับที่ร่วมสมทบมูลนิธินะครับในการมา ให้ลูกหลานตามแนวชายแดนนะครับโรงเรียนและก็พื้นที่ตามชุมชนเป็นอย่างดีนะครับผมก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะทางเราก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะที่ไม่ทิ้งลูกบ้านไม่ทิ้งโรงเรียนเนาะเพราะว่าถ้าไม่ได้ผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งนะคะก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันในวันนี้
ได้ครับใช่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะ ค่ะ นี่ทุกคนใกล้แล้วใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ฉันขอโทษนะคะที่ กล้องอาจจะ ไม่นิ่งหรืออะไรยังไงพอดีตอนนี้ ทีมงานมากันน้อยนิดนึงค่ะต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะก็เลยมีทั้งทีมงานไปช่วยเซต สนามเด็กเล่นอยู่ด้วยนะคะก็เลยถือไลฟ์เองค่ะแต่ว่าจะทำเต็มที่ค่ะจะทำให้เต็มที่ นี่ใครอยู่มาตั้งแต่เป็นลานกว้างบ้างใครอยู่มาตั้งแต่เครื่องเล่นชิ้นแรกยังไม่ลงบ้างเม้นบอกกันหน่อยตอนนี้เครื่องเล่นลงแล้วสะใจไหมทุกคน เต็มไหมทุกคนเต็มพื้นที่เลยไหมตอนนี้เต็มจนล้นนะคะไม่สามารถที่จะตั้งข้างในได้แล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะตั้งข้างในได้แล้วนะต้องขยับออกมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ แอบมีเด็กๆมาแอบมองนะอยากเล่นอยากเล่น เราไปแอบแซวเด็กๆกันดีกว่า อยากเล่นเปล่าหนู อยากเล่นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ นี่นะเครื่องเล่นเรานะไม่ได้มาตั้งเฉยๆนะคะมีการ ยึดน็อตต่างๆ ในขณะที่รออยู่เดี๋ยวเรามา อัปเดตกันหน่อย ทุกคนจำได้ไหม ว่าตลอดวัน1 เดือนที่เราอยู่กันที่ชายแดนมา ใครจำได้บ้างว่า คุณกันจอมพลังทำอะไรไปแล้วบ้าง ขอให้มาช่วยกัน ไล่นิดนึงว่าทำอะไรกันไปแล้วบ้างจำได้บ้างไหมเอ่ยอ่ะ บังเกอร์ หลุมหลบภัย สะพาน ถนน สนับสนุนถังน้ำ เสื้อเกราะ อะไรอีก อาหาร กล้อง body cam กล้อง body cam เรียกว่าครบทุกด้านแล้วนะทุกคนครบทุกด้านแล้วแต่ตอนนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้อง ขอความช่วยเหลือจากบรรดา FC กันจอมพลังช่วยสู้ ตอนนี้ยางนะคะยางรถเก่าไม่เพียงพอเพราะเรากำลังทำหลุมหลบภัยอยู่ที่ปราสาทตาเมืองทมแล้วเดี๋ยวจะทำที่ปราสาทตาเมืองโต๊ะด้วยเราต้องใช้ยางรถยนต์จำนวนมากนะคะจำนวนมากคุณอานนท์นาถบอกว่ามีรองเท้าด้วยครับ ใช่ค่ะมีรองเท้าด้วยวันนี้ก็เอามาแต่ดิฉันลืมดิฉันขอโทษค่ะ ฉันลืมพูด มีอะไรอีกมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ มาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน นี่ ได้เลยค่ะสำหรับใครที่ชมย้อนหลังหรือ ชมอยู่ณขณะนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ รายงานตัวมีรถยนต์ ATV ที่เรา ประกาศหาวันนั้นเพียงแค่45นาทีมีคนตอบรับเข้าช่วยเหลือเรา13คันทุกคน13คน FC กันจอมพลังเขาทำถึงสุดยอด เขาทำถึงสุดยอดจริงๆค่ะเขาทำถึงสุดยอดเลยจริงๆเรียกว่า FC เรานะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ขอ9ได้10ขอ10ได้20ขอบคุณมากขอบคุณจากใจจริงค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในจุดของการ ยึดนะคะยึดเกาะ มีคนเม้นถามว่าช่องทางสนับสนุนทางไหนนะคะหน้าแอปของแอปฟ้านะคะเพจมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้จะมีช่องทางการรับบริจาคอยู่และขอเตือนว่า มีแค่ บัญชีเดียว และต้องเป็นชื่อมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เท่านั้นทีมงานซับไซทองยังอยู่ไหมยังอยู่ค่ะแต่ตอนนี้เครื่องจักร พังนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะเดี๋ยวกลับมาทำถนนกันต่อแน่นอนค่ะ นี่เรา แอบเมาส์กับอินฟูตัวเล็กไหม แอบเมาส์กับอินฟูตัวเล็ก นี่ ทุกคน
อ๋อจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เพราะว่าสูง
นี่ อันนี้หน่วยทดสอบหน่วยทดสอบ หน่วยทดสอบ หน่วยทดสอบ
พออยู่เนาะ
อ๋อดูระยะไหล
เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดค่ะก็เลยให้น้องลองดูว่ามันพ้นไหมเพื่อที่จะไม่ชนกำแพง
โอเค
ถามว่าได้ไหมก็ได้ค่ะเพราะว่า การละเล่นของงานมันไม่ได้ลงกับพื้นค่ะคือมันไหลลงไปแล้วก็มันไม่ได้สูงมากค่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวที่สูงมากอาจจะแบบป้องกันเพื่อไม่ให้น้องแบบ
อยากเห็นพี่อีฟขับรถเย็น ATV ให้คุณกันนั่งบ้าง อีฟขับได้นะคะแต่คุณกันจะกล้านั่งไหมอันนี้เดี๋ยวอีกเรื่องนึงค่ะเดี๋ยวอีกเรื่องนึงนะคะแต่ได้ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าหากมีโอกาสนะคะจะขับรถ ATV ให้คุณกันนั่งค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ แม้ว่าจะเป็นอีฟเข้ามาอัปเดตสถานการณ์หน้างานยังไงเรายังคงอยู่ด้วยกันตลอดเวลาขอบคุณนะคะที่ทำให้ทีมกันจอมพลังช่วยสู้ของเราเข้มแข็งขึ้นขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะคุณกันพูดเสมอค่ะว่าคำว่ากันจอมพลังช่วยสู้มันคือที่พวกเราต้องร่วมมือกันแล้วก็ ช่วยกันสู้ค่ะ คุณกันคนเดียวทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่ถ้าเราทำด้วยกันอ่ะมันจะได้ยิ่งกว่าได้ค่ะ น้องอีฟคะคุณกันหายดีหรือยังคะอ่ะอันนี้นะคะไม่แน่ใจว่าคุณกันดูไลฟ์อยู่ไหมคะดิฉันอาจจะต้องขออภัยก่อนเลยนะคะ คุณกันนะคะก็ตอนนี้โอเคดีค่ะแข็งแรงอยู่ค่ะแต่ว่า อยากก็ถ้าสำหรับในนามของทีมงานทุกคนก็ยังอยากให้มีโอกาสได้ไปหาคุณหมอนะคะ เดี๋ยวยังไงก็คุณกันจะรีบไปหาคุณหมอไม่ให้ FC ต้องเป็นห่วงนะคะ ต่อไปนะคะครั้งหน้าคุณกันขึ้นไลฟ์นะคะ FC ถล่มเลยนะคะว่าเป็นห่วงคุณกันจังเลยค่ะอยากให้คุณกันไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยกันค่ะช่วยกันค่ะเพราะ ตอนนี้คือแกเป็นห่วงค่ะแกเป็นห่วงความปลอดภัยของด่านหน้าแกเป็นห่วงความปลอดภัยของชุมชนของประชาชนก็เลยอาจจะทำให้พักผ่อนนอนน้อยก็เลยได้เห็นเป็นลมไปในคลิปก่อนๆนั่นเองค่ะ สำหรับเสื้อและหมวกนะคะจะมีช่องทางการจำหน่ายนะจะไม่ได้ผ่านในนามของมูลนิธินะคะแต่สามารถ support คุณกันได้ที่ LINE แอดกันจอมพลังนะคะจะเป็นช่องทางเดียวของการ จำหน่าย หมวกและเสื้อซึ่งหมวกกำลังจะมาเร็วๆนี้ขอ spoil หมวกได้ไหม นี่หมวกทุกคน หมวกอ่ะนี่ ต้องเป็น แบบนี้นะ นี่ เขาเอาน้ำมาให้ฉันแล้วจ้ะเพราะว่าตอนนี้ ถ้าทุกคนเห็นจากหน้าก็คือทุกอนูนะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวรอนิดนึงนะสำหรับหมวกแต่ส่วนเสื้อตอนนี้นะคะสามารถที่จะเข้าไปช้อปปิ้งได้ที่ LINE แอดกันจอมพลังนะ เลขบัญชีเดียวเหมือนกันเลขบัญชีเดียวเหมือนกันกันกำลัง รวยดี อย่าโอนผิดนะคะทุกคน นี่ ถ้าฉันกินน้ำโชว์จะเป็นอะไรไหมเอ่ยพอดี ต้องถือไปด้วย นี่ เป็นไงทุกคนเราทำถึงปะ เราทำถึงไหม เราทำถึง เราทำดี เราทำดีมาก เนี่ยตอนนี้เด็กๆก็คือกดดัน พี่ๆช่าง อย่างสุดๆ ทำถึงเนาะใช่ไหม ทำถึง อันเนี้ยทำถึงอันเนี้ยทำเกิน ออกมาจากลานที่เขาเตรียมไว้นะคะทุกคนอันนี้ทำถึงค่ะอันนี้ทำเกิน
ชิ้นมันใหญ่ค่ะ
ชิ้นมันใหญ่ ชิ้นมันใหญ่นะทุกคน นี่ เดี๋ยวแอบถามตะหมุนก่อนว่า ของเซอร์ไพรส์เด็กๆเสร็จยัง ใกล้แล้วเรามีของมาเซอร์ไพรส์เพิ่มเติม เรามีของมาเซอร์ไพรส์น้องๆเพิ่มเติมที่ไม่ใช่แค่ สนามเด็กเล่น เราไม่ได้มีแค่นี้ ตอนนี้เขากำลังตอกยึดนะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่า ลมมาหรือใครมาผลักแล้วมันจะล้ม มีคนบอกว่าเสียงไม่ชัดเสียงยังชัดไหมเอ่ย เสียงยังชัดเจนอยู่ไหมเอ่ย ปึกปึกปึก นี่เราอยู่กันมาตั้งแต่เริ่มติดตั้งเดี๋ยวเราจะรอจน ขอเสียงคนที่จะอยู่ด้วยกันจนกว่าจะติดตั้งเสร็จจนกว่าน้องๆจะได้เข้ามาเล่น ตอนนี้เด็กๆนี่คือแอบดูกันอยู่โดยรอบนะ แอบดูกันอยู่โดยรอบจริงๆ นี่ออกติดเลย ใช่ไหมคะคุณคนอ้วนบอกว่าแบบนี้ไม่เรียกว่าทำถึงเรียกว่าอลังการนี่แล้วมีการ ตรวจเช็คทุกคนเห็นไหม มันไม่ได้เป็นการตั้งแบบโบโบเบ้เบ้อะ เรามีเรื่องมุมฉากต่างๆนะว่าปลอดภัยนะเล่นแล้วไม่ล้ม เรียกว่าช่างก็ใส่ใจนะทุกคน
ไม่ได้ใช้เป็นน็อตค่ะเราใช้เชื่อมยึดติดกันเลยเพราะว่าการใช้น็อตบางทีน็อตมันคลอนแล้วน้องๆจะแบบ
ยังไง
ขย่มหรือเขย่าให้มันขาดออกจากกันเราก็เลยใช้เป็นการเชื่อมยึดไปเลยเพื่อที่ว่าไม่ให้ป้องกันการขาดออกจากกันนะคะ ไม่งั้นมันจะเกิดอันตราย
นี่คุณพี่เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเราใช้วิธีเอาเหล็กอะตอกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เชื่อม
แล้วเราก็เอาเชื่อมติดเลย
เด็กข้าวอ้อยเขาจะยิ่งอยู่นานเขาจะยิ่งรัดดินให้มันแน่นมากขึ้นมาสะดวกกับการเคลื่อนย้ายในอนาคตหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนตัวประกอบของชิ้นงานแต่ละตัวเราจะใช้เป็นการเชื่อมต่อกันเลยค่ะไม่ได้ใช้น็อตในการขันค่ะ
เราไม่ใช้น็อตนะทุกคนเพราะอะไรน็อตเนี่ยเวลาเด็กเขา
ใช่เขย่า
เล่นมันจะขยับน็อตมันจะค่อยๆคลาย
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือไม่คลาย แน่นอน
นอกจากว่าน้องจะมีเครื่องมือมาตัดมันออก
ไม่คลายไม่พอนะตอนนี้คือ โรงเรียนกำลังคิดแล้วว่าถ้าฉันต้องย้ายที่ย้ายยังไงอาจจะต้องรบกวนคุณพี่มาอีกครั้งหากในอนาคต
ได้เลย อ๋อ อันนี้ ไม่ยากมากเลยค่ะการย้ายสินค้านี่คือแค่เจียในสิ่งที่เราเชื่อมเอาไว้ขาก็ทางโรงเรียนสามารถจัดการเองได้เลย
โอ้แต่ถ้าเกิดให้มาก็ยินดีมา
ยินดีค่ะยินดีค่ะบริการค่ะคุณครูโทรไปตามได้เลย
โอ้ นี่ น้องเขาเอาไม้ฉันกาแฟเหรอ โอเลี้ยง ทุกคน สงสัยฉันจะดูหน้าง่วงไปนิดนึง นั้นได้รับ โอเลี้ยงจากน้อง ทุกคนบอกเลยว่า วันนี้ทำงานได้อีกยาว เพราะ โอเลี้ยงโอใจ โอเลี้ยงโอใจ